รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บีมเอ้ย บีม บีม ไปรดน้ำต้นไม้ให้อาหน่อย
ค่ะ คุณอาคะเดี๋ยวหนูช่วยค่ะ
ขยับมาเลย อ่ะ
คุณอาจะไปไหนเหรอคะ
จะไปซ่อมจ้า
หนูเห็นคุณอาเอาเครื่องปริ้นเครื่องนี้ไปซ่อมหลายครั้งแล้ว ทำไมคุณอาไม่ซื้อใหม่เลยล่ะคะ
อันไหนที่ซ่อมได้ก็ควรจะซ่อม จะได้ช่วยกันประหยัดทรัพยากรไงจ๊ะ นั่งดิ
กล่องละเท่าไหร่เหรอคะ
สิบบาทค่ะ
ไม่ต้องใส่ถุงค่ะ คุณอาคะหนูมาแล้วค่ะ
อ้าวมาแล้วเหรอ ได้อะไรมากินบ้างล่ะ ไหนมาดูสิ
ข้างในมีวุ้นด้วยค่ะ
อ๋อ ต่อไปหนูต้องหลีกเลี่ยงการใช้โฟมนะคะ
ค่ะ
โฟมมันย่อยสลายยาก และมันทำลายสิ่งแวดล้อมของเราด้วย
ค่ะ
บีม มาช่วยอาคัดแยกขยะกัน
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวบีมเอาขวดใส่ถุงดำนะ กันเลย อ้าว นี่กระดาษ เดี๋ยวบีมแยกกระดาษนะลูก อันไหนที่มีสองหน้าเราแยกไว้อีกกองหนึ่ง อันไหนที่ใช้แล้วใช้ไปหน้าหนึ่งเราก็แยกอีกกองหนึ่งนะคะ อย่างนี้ เอาแยกกองนี้ ถ้าใช้สองหน้าอย่างนี้นะ แยกไว้อีกกองหนึ่งอันเนี้ยอาจจะเอาไปขาย อันนี้เรานำกลับไปใช้ใหม่ได้ อ่าเดี๋ยวช่วยกัน
คุณอาคะ หลอดไฟที่ห้องหนูมันเสียค่ะ
อ้าว งั้นบีมเอาตังนี้ไปซื้อหลอดไฟใหม่นะลูก
ขอบคุณค่ะ คุณอาคะ ใช่หลอดนี้ไหมคะ
อ๋อ ไม่ใช่ลูก หนูต้องไปเปลี่ยนเป็นหลอดตะเกียบนะคะ
ค่ะ ใช่อันนี้ไหมคะ
ใช่นี้เลยจ้าลูก อ่ะ เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนให้อ้าว ใช้ได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
บีมเอ้ย บีม
คะ
เดี๋ยวอาจะออกไปทำธุระข้างนอกนะ บีมอยู่บ้านพรวนดินแล้วก็รดน้ำต้นไม้ให้อาด้วย
ค่ะ
บีมหนูเป็นไรคะ ใครทำอะไรหนูลูก
ทำไมคุณอาต้องให้หนูทำนู่นทำนี่ด้วยล่ะคะ
อ๋อ เรื่องนี้นี่เอง ที่อาให้หนูทำก็เพราะว่า อาอยากจะสอนให้หนูรู้จักกับ R ทั้งเจ็ด คือ หนึ่ง R reuse คือการใช้ซ้ำ สอง R recycle เป็นการนำกลับมาทำใหม่ สาม R reduce เป็นการลดการใช้ สี่ R repair อะไรที่ซ่อมได้เราก็ควรจะซ่อม ห้า R refuse การที่ไม่ซื้อวัสดุที่เป็นมลพิษและย่อยสลายยาก หก R return การทำกลับคืนหรือทดแทนให้กับธรรมชาติ และที่สำคัญ การคิดใหม่ R rethink เป็น R ที่เจ็ด เป็นการเริ่มต้นที่ตัวหนูเองที่จะทำให้หนูมีนิสัยรักสิ่งแวดล้อมและรักโลกของเรา
อ๋อ หนูเข้าใจแล้วค่ะ หนูจะดูแลสิ่งแวดล้อม และรักโลกอย่างที่คุณอารักค่ะ
มาตอนที่บีมอะไรมีอะไรบ้างเนี่ย ข้างในมีวุ้นด้วยค่ะนะ
เออ ต้องพูดก่อนดิ
ตัดเสียงออกแล้ว
แล้วมันจะเอาไปลงได้ยังไง ถ้ามันเป็นอย่างนี้
เออแค่ตัดเสียงออกนะคุณจะหาเสียงอยู่เลย
โอเค เก็บเสร็จก็หยุด โอเคนี้พอ
ไม่ใช่ว่ะ
ฉากฉากเกือบจบแล้วอะ
นี้